ครูบามาธุดงค์มาจากเชียงใหม่ จะมาร่วมงาน ครูบาศรีวิชัยนะ ที่วัดบ้านปาง อ่าสาธุนะ ให้แข็งแรงนะอยู่ดีมีความสุข มีความเจริญสาธุสาธุสาธุ ให้แข็งแรงแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่ป่วย โยมได้ทำบุญแล้วนะ อ่า <coughs> อาตมารับ อาหาร อย่างเดียวก็พอนะเงินนี่ โยมได้ทำบุญแล้วนะ อาตมาก็รับแล้วโยมก็ได้บุญแล้วอาตมาจะให้ขวัญถุงโยมนะให้เป็นของขวัญนะอ่าอ่านะอ่า อ่า รับรับเฉพาะอาหารก็พอนะ
อ่าเป็นคนถุงนะคะ
เออปกติ เออเป็นขวัญถุงนะให้เก็บไว้นะเออจะได้มีโชคมีบุญนะรักษาคุ้มครองนะ อยู่ดีมีความสุขนะได้บุญแล้วนะ